เอาลืมแล้ว
สวัสดีครับ ช่องเก๋ยูทูบนะครับนี่ วันนี้กับมาวันหยุดนะครับวันเสาร์เนาะ วันเสาร์ที่ยี่สิบเนาะ ก็มาหากินอันป่า มาหากินเหล่าปลาว่าง่ายเถอะมาหากินเหล่าปลา
มาหากินข้าวป่า
มาหากินข้าวปลาเออ กินเหล่าปลาน้ำอะไรนะจุดประสงค์คนหลักๆนี่ครับเนี่ย
โอ้ลูก
เดี๋ยวไปตบปากกามากครับได้นี่ปากกาเห็นป่ะนี่ปากกานะครับ เราจะพากัน ทอดปากกาซ้ำแหละตามแบบบ้านๆเฮานะครับอยู่ประเทศเกาหลีใต้นะครับเนี่ยเกาหลีใต้ ประเทศเกาหลีใต้
โอ้ลูกพี่อันข้อทั้งข้อทั้งหยังคือเหลี่ยมแท้ล่ะเจ้าได้เงินเดือนหลายหลายหลายอยู่บ่
หากินแบบบ้านๆเรา ฮะ เออ เงินเดือนมาหลายดอกเดือนนี้แต่ว่าก่อนโควิดให้ได้หลายอยู่
เนี่ยเนาะ
อืมเออช่วงนี้โควิดกับคือกันเบิดเนาะ บ่ว่าอยู่เกาหลีใต้ภาคใดก็สิคือกันเบิดประเทศไทยคือกันเนาะ
อยู่ไทยกัน
อืม หากินยากช่วงนี้ แต่ว่าอันท้องกันซื้อตั้งแต่พุ่นละช่วงบูมบูมพุ่นละ ช่วงบูมพุ่นละ
อ๊าดใครดีขนาดวะ
ช่วงนี้บ่บูมปานใดก็ประคองกันไปเนาะ ประคองประคองกันไปเพื่อประหยัดได้กับประหยัดเด้อพี่น้องเอ้ย อู้ข้าวเถอะเนาะบัดนี้ฮะ
ฮะ
ไปส่งข้าวข้าวอ่ะ
ลูกพี่
ฮะ
โอ้โอ้ยเอาอันนี้เขียวน้ำอยู่ตัวนี้โอ้ฝาคือบ่ปิด
นี่เขาจะเอิ้นปากกาแล้วเนี่ยปากกา
ปลาแล้วบ่เอามา
ตัวนี้ไม่มีใครบ่
น้องปลาเถิกวะ
เออปลาเถอะตัวนี้
ปลาฟูปลาฟู
นี่เขาจะเอิ้นปากกานะครับ นี่ปากกาแค่ออกมาจะเป็นลักษณะที่ละ ตัวแสบบ่เนี่ยเห็นไหม งามขนาด คือแบบ
ส่วน
ถ้าเกิดว่าทำการ
เอา
ทอดปิ้งย่าง ต้ม ตามประเทศใส่นะครับเนาะโอ้เนี่ยแก้วข้าวบ่เลยแก้วข้าว ไม่ยังเนี่ย ตักซุนเดย์เข้าใจป่ะ
มันน่ะ อ่านว่างไงนั่นกูเดียวเว้นดี
ตักซุนเดย์ไปเลยตักซุนเดย์เนี่ยตักก่อนเนี่ย
แต่
เออตักซุนเดย์ เดย์นั่นน่ะ
เหรอ
ว่า เนี่ยนะครับแนวตัดข้าวของของเขา
อันนี้เอาไปทอดก่อนเนาะ
ห่อนฟ้าวคือหนาวหิวเขาวอ่ะเจ้าหิวเขาเด้เอาไว้คัน
อืมตัวเราไปทอดเลย ตัวนี้เอาไปทอดก้อนแล้วก็
ถ้วยเด้บัดนี้
ชุดนี้จะต้มเนี่ย
อ่ะ
อืม ครับ
เอาไว้แก้แล้วเดี๋ยว
เดี๋ยวเขาแก้เราแก้ยังแล้วก็กินข้าวกินน้ำแล้วก็สิลุยกันต่อเดี๋ยวสิไทย ให้เบิ่งอีกในคลิปหน้าเออเดี๋ยวสิลุยอีกต่ออยู่
ต่อลุยอีก เอาถ้วยครับมานำเด้อลูกพี่
ครับฝาก ฝากติดตามมั้งนะครับติดตามช่อง YouTube ของ ปาเก๋นะครับปาเก๋
เออหมองขั้วป่าแมว
เออ เออนี่ละ
คักขนาด
แบบบ้านๆเท่านี้แหละเนาะ
บ้านเขาน้ำก็ไหลไหลบนปีบนสาแท้
เออ วิถีวิถีอีสานเนาะ ไหลดีเด้น้ำสะอาดดีเด้ เลยครับก็เกล็ดออกก่อนนะ ชุดที่สีต้ม
บัดนี้ก็สิต้ม
อืมชุดที่ต้มชุดชุดชุดทอดไปเฮ็ดไปละ แพ้ทองแพ้ยังละชุดชุดต้มห้องมันต้องแพ้ทองเนาะ ปากกาเนี่ยแซ่บๆนะครับเนื้อหวาน เนื้อหวานดีเลย
อืม
ที่นี่ต้ม
เอ้ย
ต้มแวะขี้ออกกันนะครับ เพราะ
<laughs>
แวะขี้ออกให้สะอาดนะครับล้างสะอาด
ได้ขั้วหมองขั้วปลาดีขนาด
เหมาะปะ
น้ำไหลตลอดเอา
นี่นะครับแวะเอาเลือดออกดี สะอาดนะครับแล้วก็บังจังน้อยป่ะนี่ บังจังน้อยเนาะ บังจังน้อย
บางลองมึง
ให้มันสุกเร็วนะครับบัง ให้มันสุกเร็ว บังในชุดนี้ต้ม ต้มกินแซ่บๆต้มใส่ผักกาดจอนะครับ
ผักกาดนั่นก่อน
ผักกาดจอ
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 โอ้เข้าไปเลยว่ะ
ทอดได้ที่ละตัวท่านตัวนี้
โอ้ยตาย เบิ่งขั้นขั้นตอนการทอดครับใส่อีกใส่ถ่วมเลยลอยโอ้ละ
อีก
กินข้าวปลาครับมื้อนี้กุกสู้ได้ป่ะที่นี่ <laughs> กูเวียนกันแล้วคั่วป่าอยู่ <laughs> เอาเอาสุกเด้อลูกเขม
ทอด
เกาหลี
เอาน้ำมันสีอีกนี่เดี๋ยวผมจะทอดให้ดู
โอ้ยกุกหลายคนเห็นแล้วหรอ
เกาหลีเกาหลีเขาเอิ้นกุ๊กสู้จัง
<laughs> กุกสู้จัง
อืมกุ๊กสู้จังกุ๊กสู้จัง
อ่า
บักพริกป่นไหม
โอ้ใส่หลายตัว
อย่าทอดหลายตัวต้องใช้หลายตัว
เนี่ยเนาะ
เดี๋ยวมัน
ขันความนี่อยากบอกกูเด้อ
นี่หนักทีดิ
เป็นแต่ความดูว่าเนาะ
ฮะ
มันเป็นแต่ความดูว่า
เออ ขั้นตอนการทอด
หัวจุ่ม
หลิวอยู่ไหนเนาะหลิวหลิว
ได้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 เดี๋ยว
นี่เราขีบ
นอดกัน
ให้มันห่อนก่อนใจเย็น
ใจเย็น
เอาเอาหัวจุ่มปุ๊บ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 นี่สี่ตัว
เพื่อนจบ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 
เอาหางขึ้น
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว เดี๋ยวคิดว่ามูหลัง
นี่ครับการต้มปลานะครับ
เออ
ไม่เรายังไม่ใส่
ต้มปลาแบบ
คั่วปลา
เปรี้ยวเลย
บ้านๆเด้บ้านๆ
เพราะว่าเปรี้ยวจะตัดอันนี้ก็หวานนะ
ต้มปลาใส่แบบ เจ้าบองบ่ฮะ เจ้าบองเขาใส่เจ้าบองลงไปดิปลาร้าบองน่ะ
อะไร โอ้ใส่หัวเจียวดิมันเมียนวะลูกพี่
พอแล้วเค็มแล้วอย่าใส่เด้อ
สูตรสูตรเฮานี่แหละสูตรอุดรเนี่ย แซ่บบ่ไปเจียมซิมแล้วบ่
มันดีเข้มเนี่ย
อู้กินหอมหอมเนี่ยเบิ่งเนาะ
<laughs>
ใส่เปรี้ยวเอ็ดไปไหนเนาะ
เนี่ยเบิ่งเนาะ อุ้ยปลาร้าบอง
เปรี้ยวไป
นะเป็นตาแซ่บคือหยังนี่
ต้องใส่เกลือหลาย
แล้วก็ใส่ต้มไปจักหน่อย
มา มาไกลไปนี่กินเจียวบองเว้ย
อืม โอ้ยลืมบ่ได้ครับ พี่พ่อแม่พากินจังซี่
<laughs>
เรื่องมาได้ แซ่บๆไปดิ แซ่บบอกให้อย่างเด้อนี่ว่ามันทอดปลาด้วยนี่ทอดปลาปลานี่ปลาปลานี่ก็ทอดแล้ว นี่ครับ ทอดแล้วครับนี่ทอดปลากับต้มปลานะครับเมนูห้องมันนี่
ตัวน้องนั่นปลาซิวแล้วไหลน้องนั่น
แล้วก็มีผักกาด
เสียบหลายมันเสียบหลาย
ผักกาด ผักกาดมาจากไอ้ชุ่งกุกบ่เนี่ยมาจากจีนแล้วมั้งเนี่ยเสียง มึงเนาะภาษาจีนมึง โอ้มีแต่ภาษาจีนล้วนๆเลยตัวนี้
แซ่บอยู่ โอ้มันกดต้มก็แดงดีเถอะ
เสียมาจากจีนผักกาด
ใส่นั่นดิ
ใส่หยังสีเขา
พริกเผา
อันนี้ใส่บ่
พริกเผาดิ
อืม
เอาเอาขัน
ใส่พริกเผา
มดแดงใช่หรือเปล่ามดแดง
เนี่ยพริกเผาเขามีอยู่
ใส่แล้ว เรื่องสมุนไพรไว้ใจผม
นี่ครับ นี่เป็นผักชีปลูกเองนะครับเนี่ยไม่ได้ซื้อนะ
คือบ่หาซ่าใส่ลูกพี่
อืมปลูกเองเนี่ย
เอาเอา
แท็กซี่หน้าบ้านเฮา
บ่ได้เตรียมมา
โอ้ย
หน้าบ้านเฮางามบ่เนี่ยผักชีปลูกเองนะครับเนี่ย
เจ้า อย่ามาไกลเลย
งามอีหลี ผักชีหอมหอม
ข่อยยับออกยับมาไกลเอากล้องข่อยมัน
โอ้ยหอมอีหลีเลย ใส่กับเจียวนะครับเนี่ยผักชีกับเจียวนี่
ค่าขนาด
อืมวายเบิดเท่านั้นนะครับเนี่ย
ใส่ได้เดี๋ยวใส่เกี๊ยวบองเนี่ย
เฮ้ย
นี่
ตีข่อยข่อยว่าข่อยว่าเป็นเจ้าที่คุยเบิ่ง ล่างเจ้าล่างไว้ด่าน
ล้างแล้วได้ล้างแล้ว แต่ว่าอัน ล้างหน้าไก่มาส่งจักล้างบ่ล้างว่าไอ้ก็ลืมละ
เฮ้ยดอก เอาเอากัน
ตายซะ ตายซะแม่